ตอนนี้ การลงทุนในทองคำต้องถือว่า เป็นเสน่ห์และเป็นสิ่งที่ น่าสนใจแล้วก็อยากจะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ย หันมา ศึกษาแล้วก็เข้ามาลงทุนในทองคำครับเพราะว่าถามว่าตอนนี้สายเกินไปไหมที่จะลงทุนตอบว่า มันรถไฟขบวนนี้ มันเพิ่งเริ่มสถานี1หรือสถานี2เองครับ ยังมีอีก8สถานีหรือทั้งหมด10สถานีเนี่ย ยังเชื่อว่ายังไปไกล อีกพอสมควรทีเดียว มองว่าโอกาสที่เราจะเห็นทองคำทำ New High ปีนี้สูงมาก แม้กระทั่งเราเองก็มองว่า มีโอกาสที่จะเห็นทองคำพุ่งไป ทำ New High ที่ 2,200 เหรียญภายในปีนี้มีโอกาส ต้องบอกว่ามีโอกาส ทองคำมันเป็น safe haven ในระบบการเงิน safe haven นี้เทียบกับอะไรครับเทียบกับดอลลาร์ หรือเทียบกับเศรษฐกิจโดยองค์รวมของสหรัฐอเมริกา เอาละครับประเด็นตรงนี้นะครับก็นำมาสู่ การ ปรับขึ้นของราคาทองคำในช่วงที่ มันไม่น่าขึ้นเลย ถึงได้บอกว่าประเด็นของทองคำตอนนี้มันได้ แรงหนุนจากวิกฤตการณ์ ความเชื่อมั่นในระบบธนาคารของสหรัฐอเมริกา ถามว่าตรงนี้ มันจบหรือยังหรือมันสามารถหยุด ความ วิตกกังวล ได้หรือยังตอบว่ายัง ถามว่าทำไมมันยังเพราะว่า ตอนนี้ในระบบเขาเช็คกันหมดเลยครับว่า ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป นะครับก็จะมีธนาคารที่ตอนนี้ถูกจับตาจากตลาดก็คือ Pacific Western Bank ก็ ตอนนี้หุ้นตกไป 50% แล้วผมไม่รู้ว่าวันนี้ตกอีกเท่าไหร่ ก็ตรงนี้ก็นำมาสู่ความวิตกกังวลมากแล้วก็อย่างที่บอกว่า ยิ่งเกิดวิกฤตการณ์ความเชื่อมั่นของสถาบันการเงินของธนาคารในสหรัฐอเมริกาเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ผลบวกต่อราคาทองคำ ถามว่าทำไมก็เพราะว่า ทองคำมันเป็น safe haven ในระบบการเงิน safe haven นี้เทียบกับอะไรครับเทียบกับดอลลาร์ หรือเทียบกับเศรษฐกิจโดยองค์รวมของสหรัฐอเมริกา เห็นไหมครับว่า ดอลลาร์ตอนนี้ มันมีสิทธิ์อ่อนมากกว่าแข็งแต่แน่นอนในระยะสั้นมันอาจจะเหวี่ยงนะ แต่ถามว่ายาวๆมันน่าจะอ่อนไหมมันน่าจะอ่อนเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของ FED เนี่ย น่าจะส่งผลลบต่อเศรษฐกิจ อย่างช้าๆเพื่อที่จะหยุด เงินเฟ้อ ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของ FED ถ้าเมื่อไหร่ เศรษฐกิจยังรุ่งหรือการจ้างงานยังดีอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับแล้วก็ ทุกอย่างก็ยังดี FED ก็คงต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยต่อ เพียงแต่ตอนนี้ FED ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะ ต้องชั่งน้ำหนักนะครับระหว่าง การที่จะปราบ CPI หรือปราบเงินเฟ้อนะครับ กับ ความเชื่อมั่นในระบบที่แน่นอนพอขึ้นดอกเบี้ยไปเร็วๆเนี่ยสิ่งที่ไปกระทบก็คือเรื่องของพันธบัตรของสหรัฐอเมริกา ซึ่ง ถือครองโดยธนาคารต่างๆแล้วมันก็จะทำให้ระบบธนาคารเนี่ย มีความปั่นป่วนในเรื่องของสภาพคล่อง เพราะอย่าลืมนะครับในช่วงที่เกิด Helicopter Money นะครับ คือ QE เข้ามาเยอะๆในช่วง ตั้งแต่ทรัมป์ แล้วไบเดนเข้ามาเนี่ยก็ แจกเงินอีกนะครับ ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยตอนนี้คนใหม่จะมาแจกเงินยังไงกันเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายก็กังวลนะหลายฝ่ายก็กังวล ฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ การลงทุนในทองคำต้องถือว่า เป็นเสน่ห์และเป็นสิ่งที่ น่าสนใจแล้วก็อยากจะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ย หันมา ศึกษาแล้วก็เข้ามาลงทุนในทองคำครับเพราะว่าถามว่าตอนนี้สายเกินไปไหมที่จะลงทุนตอบว่า มันรถไฟขบวนนี้ มันเพิ่งเริ่มสถานี1หรือสถานี2เองครับ ยังมีอีก8สถานีหรือทั้งหมด10สถานีเนี่ย ยังเชื่อว่ายังไปไกล อีกพอสมควรทีเดียว นะครับและในช่วงสั้นๆเนี่ยมันน่าจะเหวี่ยงครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะชัดเจนมากๆคุณหมอคือมีประเด็นหลายอย่างที่จะถามคุณหมอแต่ว่าคุณหมอตอบไปในระหว่างคำถามนี้ไปเกือบหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทองคำจะกลับไป New High ไหมคุณหมอก็บอกว่าภายในไตรมาสนี้แหละหรืออีกไตรมาสหนึ่งนะคะที่จะไป New High เดิมประมาณ 2,075 เหรียญเนาะซึ่งปัจจัยหนุนหลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของวิกฤตแบงก์ด้วยความเชื่อมั่นในเรื่องของสถาบันการเงินหรือว่าความเชื่อมั่นในเรื่องของดอลลาร์นะคะมีปัจจัยหนุนอื่นๆอีกไหมที่จะเป็นปัจจัยหนุนทำให้ราคาทองคำไปถึง New High ได้ค่ะ
เอ่อ มีปัจจัยอื่นอีกไหมปัจจัยที่สำคัญก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือเศรษฐกิจชะลอตัวก็แล้วแต่เศรษฐกิจมันต้องชะลอตัวก่อน ชะลอตัวมากๆก็เข้า recession ถ้า recession นานๆก็อาจจะเข้า depression ก็ ทุกคนมองว่าโอกาสที่เศรษฐกิจจะชะลอตัวเนี่ยในไตรมาส 4 เนี่ย น่าจะมีสูง ไตรมาส 4 นะยังไม่ถึงกับถดถอยนะหมายความว่าอาจจะเริ่มชะลอเพราะตอนนี้สัญญาณทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันยังดูเหมือนไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่อ่ะว่างั้นดีกว่า ยังไม่ค่อยกระทบซึ่ง FED เองก็ไม่ค่อยพอใจนะเพราะว่าการที่ มันยังไม่ชะลอลงมาเนี่ยหมายความว่า CPI ก็ อาจจะไม่ลงเท่าไหร่แต่งวดนี้ มันก้ำกึ่งนะครับคุณแพรท่านผู้ฟังนะครับเพราะว่า น้ำมันในช่วงเดือนที่แล้วมันขึ้นใช่ไหมเพราะว่าซาอุ ตะวันออกกลางเนี่ยประกาศที่จะลดกำลังการผลิตก็มีช่วงหนึ่งที่ดีดขึ้นไปหา80เหรียญ แต่ตอนนี้ร่วงลงมาหลุด70เหรียญด้วย ก็เรียกว่าน้ำมันก็อยู่ในแกว่งแต่แกว่งในทิศทางขาลง ซึ่งพูดง่ายๆได้ง่ายว่าถ้าน้ำมันลงเนี่ย โอกาสที่เงินเฟ้อมันจะลงก็มีสูงแต่ว่าเผอิญเดือนที่แล้วเนี่ยน้ำมันมันเป็นช่วงที่ขึ้น ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่ามันอาจจะ ทำให้ CPI ลงแต่ลงช้าหรือไม่ลงอะไรแล้วแต่ ก็เป็นช่วงที่ นักลงทุนต้องเฝ้าดูฉะนั้นประเด็นเรื่องเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ที่ตัวเลขมันจะออกมาเรื่อยๆแล้วก็ มาประเมินกันว่าเศรษฐกิจมันจะชะลอตัวหรือเศรษฐกิจจะถดถอยตรงนี้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อการลงทุนทองคำในทิศทางขาขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดเศรษฐกิจแย่ลง ในขณะที่ มีเงินเฟ้อสูงแล้ว FED ก็ไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้เพราะว่า มันจะไปค้านกับ สภาวะในตลาด บอนด์หรือค้านกับ กระทบต่ออะไรต่อมีอะไรในระบบธนาคารเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นผลบวกต่อทองคำและ ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนนะครับคุณแพรท่านผู้ฟังครับ มองว่าโอกาสที่เราจะเห็นทองคำทำ New High ปีนี้สูงมาก
อืม
แม้กระทั่งเราเองก็มองว่า มีโอกาสที่จะเห็นทองคำพุ่งไป ทำ New High ที่ 2,200 เหรียญภายในปีนี้มีโอกาส ต้องบอกว่ามีโอกาส ฉะนั้นณขณะนี้อยู่ที่ 2020 2023 เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะทยอยเข้าซื้อ นะครับเพราะว่าจังหวะนี้เป็นช่วงที่หลายคนพลาด แล้วอยากจะบอกไว้ว่าในช่วงวันนี้เนี่ยที่ผ่านมานักลงทุนในเมืองไทยหรือในระดับโลกหลายฝ่ายก็เข้าซื้อเยอะพอสมควรครับ ฉะนั้นต้องบอกว่า ไม่สายเกินไปที่จะซื้อในขณะนี้แต่ว่าก็ต้องเข้าออกด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะแน่นอนพอมันเป็นแนวโน้มที่ทางขาขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแล้วทำกำไรกันอย่างเงี้ยโดยตลอดทางครับคุณแพรท่านฟังครับ
ค่ะ New High ใหม่ด้วยนะคุณหมอ 2,200 เหรียญใช่ไหมคะ ถ้ามาเจาะในเรื่องของกลยุทธ์แบบกลยุทธ์ในการเข้าซื้อบ้าง คุณหมอมองว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าควรที่จะแบ่งไม้ยังไงบ้างคะ
การจะดูกลยุทธ์การเข้าซื้อเนี่ยอยากให้ทีมงานดูกราฟให้หน่อยนะครับ กราฟ อันนี้อันแรกเมื่อกี้ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านที่ทาง MTS Gold เราทำให้ ประเมินจาก Technical Analysis Technical Analysis ในกราฟที่เราให้ตรงนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นระยะสั้น สั้นในที่นี้หมายความว่าภายใน3วัน 2-3 วันเนี่ยมันอยู่ในกรอบราวๆนี้ นะครับ เราก็ให้ไว้ Gold Spot ที่ 2,010 เหรียญเป็นแนวรับ 2,055 เป็นแนวต้าน นะครับ GOM เนี่ยก็คือ Gold Future นะครับซึ่ง Gold Futures เนี่ยในเมืองไทยก็จะมี2หน่วยครับ อันแรกที่เราให้ไว้ 2,030 2,075 อันนี้เป็นหน่วย US ดอลลาร์ อันที่2บรรทัดที่2เนี่ยเป็น Gold Future ที่มีรหัสยาวๆเนี่ยนะครับ 10M 23 ก็คือปี 23 แล้วก็ M ก็คือซีรีส์ M 10 ก็คือ 10 บาททองคำก็คือ Gold Future 10 บาททองคำซีรีส์ M นะครับในปี 23 เนี่ย ให้แนวรับไว้ที่ 32,500 32,850 อันนี้มันเป็นระยะสั้นจะเห็นว่าช่วงที่เราให้นี่แคบมาก แล้วก็กรอบทองคำแท่งเนี่ยก็ 32,200 32,700 หมายความว่า ถ้าบริเวณ 32,200 หรือ100 กว่าๆอันนี้น่าจะเข้าซื้อในระยะสั้น คราวนี้ถามว่ามันไปไกลแค่ไหนดูกราฟไปต่อในท้ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น กราฟต่างๆที่เราเพื่อพิสูจน์ตัวนี้ตัวมันกี้ถอย อันนี้เป็น Gold Spot Daily Gold Spot Daily เนี่ยทาง MTS เราลากไว้2แนวคู่ขนาน แนวคู่ขนานแรกสีเหลืองเนี่ยนะครับก็คือ เราจะเห็นได้ว่าเป็นวิธีการลาก ของแนวโน้มทิศทางขาขึ้น ซึ่งอันนี้ใช้กรอบกว้างนะครับใช้กรอบกว้าง กับอีกหนึ่งคู่ขนานที่เป็นลักษณะ horizontal หรือแนวนอนอันนั้นเนี่ย เราใช้ในลักษณะ เขาเรียกว่าระยะสั้น นะครับเพื่อให้เห็นว่า จุด เขาเรียกว่าจุดรวมตัวของราคาเนี่ยมันอยู่แถวนั้นแหละ 2,010 เหรียญ นะครับ 2,010 เหรียญก็คือสีแดงๆที่เขียนข้างล่าง แล้วก็แนวต้านที่ 2,055 อันนี้เป็นระยะสั้น แต่ถ้าดูกรอบของสีเหลืองเนี่ยหมายความว่าเป็นกรอบใหญ่ยาวๆ ซึ่งแน่นอนไอ้เส้นข้างล่างเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสชนยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะหลุด 2,000 ลงมาด้วย ซึ่งน่าจะเกิดได้ยากแล้ว จริงๆแล้วเส้นแนวรับมันต้องใช้อีกเส้นหนึ่งที่อยู่ข้างล่างลากขึ้นไปอีกอันหนึ่ง ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นลักษณะวิธีการลากกราฟเพื่อที่จะตอบโจทย์ ว่า แนวรับแนวต้านในระยะกลางมันจะอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นระยะกลาง
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ